มิตซู All New ไทรทันหน้าหล่อนะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ฟรีชุดแต่งให้รอบคันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้ำฝนเซลมิตซูนะคะ วันนี้น้ำฝนก็อยู่กับรถมิตซู All New ไทรทันใหม่นะคะ เป็นรุ่น Mega Cab ตัวเตี้ยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Pro นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะ มีทั้งหมด สี่ สีให้เลือกนะคะ มีสีขาว สีดำ สีเทา และสีบรอนซ์เงินค่ะ มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ฟรีชุดแต่งหล่อๆให้รอบคันค่ะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ มาพร้อมฟรีชุดแต่งหล่อๆให้รอบคันค่ะ เดี๋ยวไปชมรถรอบคันนะคะ ว่าน้ำฝนได้แถมชุดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างไปกันเลยค่ะ
มิตซู All New ไทรทัน Mega Cab โฉมใหม่ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ แถมฟรีชุดแต่งหล่อๆรอบคัน ด้านหน้าตกแต่งด้วยโลโก้ไทรทันสีเงิน มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อด้านข้างล้อแม็กขนาดขอบ
และ
สิบแปด นิ้วสามารถเลือกลายได้นะคะ ด้านข้างค่ะน้ำฝนได้ตกแต่งเป็นคิ้วกันสาดให้นะคะ และแถมเป็นเบ้ารองมือเปิดกันรอยให้ด้วยค่ะ และน้ำฝนได้แถมเป็นฝาครอบถังน้ำมันมีโลโก้ไทรทันสีดำให้ด้วยนะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ มีกันชนท้ายมาจากโรงงานพร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ
น้ำฝนได้แต่งเป็นล้อแม็กซิ่งขนาดขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ สามารถเลือกลายได้นะคะ นอกจากโปรโมชั่นดีๆ น้ำฝนยังมีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัดด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนหรืออยากได้ชุดแต่งแบบไหนทักหาเซลล์น้ำฝนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำฝนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ